สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ สาม ต่อเนื่องมาจากตัวอย่างที่ หนึ่ง และตัวอย่างที่ สอง ซึ่งเป็นเรื่องของคาน แต่ครั้งนี้ก็เป็นจุดต่อของคานตัวนี้นะครับ ที่มารองรับคานขนาดเท่าเดิมครับ ก็คือความลึก ห้าร้อยมิลลิเมตรนะครับ ความกว้างปีกที่ สองร้อยห้าสิบมิลลิเมตรนะครับ ความยาวทั้งสิ้น สิบสอง เมตรนะครับคานตัวนี้โจทย์ข้อนี้จะ tricky นิดนึงก็คือว่าจะไม่ให้ค่าของ load มานะครับ แต่ว่า วิธีการในการพิจารณาเนี่ยมันมันมันเป็นอย่างนี้ครับ คือขนาดของคานเนี่ยมันสะท้อน load ที่กระทำนั่นแปลว่า load ที่กระทำก็น่าจะไปสะท้อนกับ connection ที่จะต้องเตรียมไว้นะครับในการรองรับคานตัวนี้ หรืออีกนัยหนึ่งคือขนาดของคานก็จะไปสะท้อนขนาดของ connection นั่นเองนะครับ เราเรียกวิธีการพิจารณาในแนวนี้ว่า capacity design นะครับ ในขั้นตอนจะเป็นยังไงไปติดตามกันครับ สำหรับในขั้นตอนแรกนะครับก็คือเราต้องหาแรงเฉือนที่เกิดขึ้นจากโมเมนต์สูงสุดนะครับเเราเรียกมันว่า หนึ่ง uniform distributed load ทำไมเราหาแรงเฉือนจาก โมเมนต์สูงสุดนะครับ เราไม่หาแรงเฉือนจากแรงเฉือนสูงสุดที่กระทำคำตอบก็คือว่าโดยปกติคานส่วนใหญ่ที่รับ uniform load มันมักจะวิบัติจากโมเมนต์นะครับ ส่วนใหญ่แล้ว shear จะ critical ก็ต่อเมื่อมันมีการรับแรงที่เป็น point load เข้ามากระทำนะครับ ส่วน uniform load เนี่ยมักจะ govern หรือว่า control ด้วย moment นะครับ ดังนั้นนะครับเราจะทราบความสัมพันธ์ว่า moment นะครับมีค่าเท่ากับ uniform load คูณด้วย L กำลังสองหารด้วย แปด นะครับ อันนี้เป็น แรงที่กระทำเป็น uniform load นะครับ หรือเราก็จะได้ว่า uniform load ของเรามีค่าเท่ากับ แปด เอ็ม หารด้วย L กำลังสอง และ shear มีค่าเท่ากับ W L ส่วน สอง เราแทนค่า W ว่าเท่ากับ แปด เอ็ม หารด้วย L กำลังสอง แล้วคูณกับ L ส่วน สอง นั่นแปลว่าเราจะสามารถหาแรงเฉือนที่ไปสัมพันธ์กับค่าโมเมนต์ได้ที่เท่ากับ Cm ส่วน L หรือหมายความว่าเมื่อ เรามีแรงมากระทำจนโมเมนต์ถึงระดับ ที่มันจะวิบัติด้วย flange local buckling ซึ่งเป็นค่าที่เราได้จากตัวอย่างที่ หนึ่ง และตัวอย่างที่ สอง ใช่ไหมครับ เราก็จะได้ค่าแรงเฉือนที่ ระดับแรงที่ทำให้เกิด flange local buckling moment นะครับ ในความหมายคือประมาณนั้น นั่นแปลว่าเราก็จะสามารถหาแรงเฉือนที่ไปสอดคล้องกับ flange local buckling moment ได้มีค่าเท่ากับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสามสิบเจ็ด กิโลกรัม แต่เราบอกว่าเมื่อแรงมากระทำเท่ากับระดับโมเมนต์นั้นแล้วเนี่ยเราก็ยังไม่อยากที่จะทำให้ connection เกิดการวิบัติด้วยแรงเฉือนนะครับ ดังนั้นนะครับเราก็เลยเผื่อกำลังรับแรงเฉือนขึ้นไปอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์หรือคูณ หนึ่งจุดห้า เข้าไปนะครับ นั่นแปลว่ากำลังรับแรงเฉือนของ connection ตัวนี้ที่ต้องการคือมีค่าเท่ากับ สองหมื่นสามพันแปดร้อยสิบ กิโลกรัมนะครับ แม้ว่าเราจะไม่รู้ load ที่มากระทำเราก็สามารถประมาณการค่าแรงเฉือนจาก Moment Capacity ของตัวคานตัวนี้ได้นะครับ เทียบกับ Beam Shear Capacity ที่ สี่หมื่นสองพันห้าร้อยสามสิบ กิโลกรัม ซึ่ง การออกแบบด้วยระดับแรงนะครับ ที่สอดคล้องกับ Moment Capacity มันจะ อยู่ในระดับที่เหมาะสมกว่าการออกแบบที่ระดับ Shear Capacity มากนะครับ